ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักการเลี้ยงนกเขา บ่ว่าสิเป็นสายมงคล สายต่อ ต่อพะเนียดต่อดินหรือต่อกิ่งทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้กลับมาหม่องเก่าครับ พิกัดสวนหลวงนี่แหละครับนี่ มาแก้มือครับว่านนี่ เอานกไม้มาใส่ครับ เต้นหน้าเต้นหลังอยู่บ่เหยียบครับ มื้อนี้ก็เลยเอาเจ้าเรดาร์มาครับ นกหมันในค่ายแล้วครับ มาจัดครับ นี่แหละครับต้นที่ใส่ สู้กันดนเติมครับ ปรากฏว่าเมเบียเลดครับ ส่องกล้องไป นี่แหละครับ นกแถวนี้ เที่ยวไปเลี้ยงครับก็ว่ามันใส่ได้ทุกตัวครับ สามสี่ตัวขึ้นหมดแล้วครับ เหียกจัดครับ นกอ้าวนี่ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวต่ำไปเบิ้งครับ นี่ละต้นที่ใส่ ว่านนกไม้มา มันเต้นหนาต้นหลังอยู่ครับ เสียงกลางครับนกตัวนี้ เสียงกลางมีค่าล่มครับ ค่าล่มดีครับนกตัวนี้ สุดยอดแล้วล่ะค่าล่ม ครับ มีผลงานเพิ่นครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งกันครับว่าเป็นตัวไหน ครับนี่ครับผลงาน ครับนี่แหละครับผลงานของเจ้าเรดาครับ มาทำให้ผิดหวังครับ เสียงกลางไปไงครับนกตัวนี้ แต่ว่าเหี่ยงนี่สุดยอดครับมีคันมีหนุนครับนกตัวนี้ ฟังว่านนี่ครับ เอา เอา ผลลงมึงครับ สิบโมงครึ่งครับ เมื่อนี้ล่มครับ ก็เลยคงสิต้องกลับแล้วครับ จัดไปแต้มหนึ่งครับเมื่อนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าว่าไหมครับ เดี๋ยวมาจัดไหมครับ นกแถวนี้หลายอยู่ครับ แต่ว่าก็เหนียวคือกันครับ มีคนเล่นแน่คือกัน ได้ตัว ไม้เมื่อวานนี่แหละครับ ตัวว่านนี่ก็ใส่ได้อยู่ครับแต่ว่า มื้อนี้ก็สุดยอดคือกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพอง ทุกทุกท่านแหละครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ